สำหรับวันนี้บอนสี นะคะ หน้าร้อนหน้าแล้งเราก็สามารถ เลี้ยงนะคะ ให้เติบโตให้งดงาม ให้สวยให้ใบสมบูรณ์ได้นะคะ ก็ใบสวยงามมากๆนะคะ ตัวนี้ก็วิธีการที่จะแนะนำนะคะ ก็คือให้ นำน้องไปไว้ตรงที่แสงแดดไม่ต้องจัดมากนะคะ อาจจะแดดประมาณ 60-70% นะคะ ใต้ร่มไม้ใหญ่ๆนะคะ มีแสงส่องถึงประมาณสักครึ่งวันนะคะ ก็จะเติบโตได้ดี อย่างตรงนี้ก็อยู่ตรงแสงประมาณสัก 60-70% นะคะ ตั้งเอาไว้ ชายคาบ้านที่แสงส่องถึงนะคะ โปร่งๆแสงส่องถึง หลอดใหม่ก็กำลังเกิดขึ้นมานะคะ เยอะเลย จะสังเกตเห็นว่าดินปลูกของเราก็จะมีใบมะขามหมักนะคะ หลอดใหม่เกิดขึ้นมาเยอะเลยนะคะ ทีนี้มาดูปุ๋ยที่เราเติมเข้าไปในดินที่เราปลูกนะคะ นอกจากใบมะขามหมักนะคะ แล้วก็ยังจะมีปุ๋ยนะคะ อีกหนึ่งชนิดที่จะแนะนำนะคะ ตัวนี้ก็จะ ใช้ได้ดีเพิ่มนะคะ สีใบสวยด้วย อันนี้จะเป็นมูลค้างคาวนะคะ ใครมีมูลค้างคาว นะคะ ตัวนี้จะทำให้สีสวย เพราะเขาจะมีพวก โพแทสเซียมนะคะ ฟอสฟอรัสสูงนะคะ ตัวนี้ก็จะนำมาผสมในดินปลูกนะคะ ที่เราจะโรยลงไปได้นะคะ เวลาจะเติมก็ให้นำใบมะขามหมักนะคะ แบบนี้มาสักประมาณ 3-4 กำมือ แล้วเราก็จะนำตัวนี้นะคะ เวลาจะเติมปุ๋ยใส่ลงไปนะคะ ประมาณ 1 ช้อนชาเต็มๆแบบนี้นะคะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ ถ้าเป็นมูลค้างคาว ก็2กระถางนี้นะคะ ก็จะผสมดินด้วย ปุ๋ยนะคะ มูลค้างคาวเข้าไปด้วยนิดหน่อยนะคะ ส่วนกระถางนี้ไม่ได้ใช้มูลค้างคาวนะคะ สีก็ไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ อันนี้2อันนี้2กระถางนี้ผสมลงไปแบบนี้นะคะ ใครจะผสมในดินปลูกได้ แต่เวลาพี่นิดจะเติมปุ๋ยก็จะใช้ ดินหมักใบมะขามเข้าไปด้วยนะคะ เพื่อเติมดินบนกระถางนะคะ ก็เนี่ยเราก็ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปแบบนี้เป็นการเติมดินให้เขาด้วย แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็รดน้ำชุ่มๆนำไปวางไว้ที่เดิมนะคะ ตรงที่แสง สาดส่องค่ะประมาณสัก 70% ช่วงนี้เพราะว่าเขาจะร้อนมากนะคะ เอาน้ำมารดชุ่มๆ อ้าวรดน้ำนะคะ แค่นี้เองเป็นการดูแล ต้นไม้ของเรานะคะ ก็จะงดงามให้เราได้ชื่นชมความสวยงามอยู่ตลอดนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้ก็ลองทำกันดูนะคะ ใครมีปุ๋ยแบบไหนก็นำมาประยุกต์ใช้นะคะ จะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมูลไส้เดือน ฮอร์โมนนมสด ฮอร์โมนไข่ต่างๆใช้ได้เลยนะคะ เอาที่มีอยู่สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ